โอ้ hello guys สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะพบกับผมบัวเธอใช่วันนี้ไม่ได้อัดคลิป Roblox เพราะว่า Roblox ไม่มีอีเวนต์ก็เลยมาอัดคลิปสอนเอาของฟรีใน PUBG นะก็วันนี้จะมาสอนเอาของฟรีอีเวนต์ Spider-Man นะฮะ วิธีการรับของฟรีเนาะก็ให้มาในตรงไอ้นี่เนาะตรงกิจกรรมนะฮะ ก็ พอเรากดเข้าไปในกิจกรรมแล้วนะฮะเราก็จะอยู่ในหน้าของ Spider-Man เลยเนาะ นี่ มันมีชื่อว่าท้าผจญภัยนะฮะใช่ แต่ก่อนอื่นนะฮะผมจะขอพาไปดูตรงนี้ก่อนเนาะนี่ ตรงนี้ก็คือเราต้องชนะติด top 10นะฮะ เมื่อเราติด top 10ครบ15ครั้งเราก็จะได้ร่มชูชีพนะฮะ นี่ ลายร่มชูชีพก็จะ ค่อนข้างที่จะเท่นะฮะสวยน่าดูเลยเนาะ นี่แล้วก็ชุดด้วยนะฮะ ชุดนี่เป็นชุดเช่านะฮะเป็นชุดแบบ ใช้ได้5วันเนาะแล้วก็จะหมดแต่ถ้าเกิดจะเอาชุดถาวรเราต้องมาทำภารกิจในนี้เนาะ ก็คือวิธีการทำภารกิจในนี้นะฮะให้เราสะสมแต้มคะแนนนะฮะให้ครบ 2,000 ครั้งเนาะก็วิธีการเอาแต้มคะแนนก็มาจากการทำภารกิจตรงนี้นะฮะ นี่เนาะของฟรีทั้งหมดเนาะ ภารกิจก็ วิธีการทำภารกิจก็ตามที่ผมให้ดูเลยนะฮะเนี่ยตรงเนี้ย โอเค ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูปฏิทินก่อนเนาะเพราะว่าคลิปวันเนี้ยผมทำวันที่30นะฮะแต่จริงๆแล้วมันหมดเขตวันที่14นะฮะ นี่ มันหมดเขตวันที่14เนาะ เพราะฉะนั้นต้องรีบทำนะฮะถ้าเกิดไม่รีบทำแล้วก็เดี๋ยวมันจะหมดเดี๋ยวจะอดได้ของฟรีก่อนเนาะ ก็วิธีการที่เรานั้นจะเล่นในด่านนี้นะฮะ วิธีการที่เรานั้นจะทำภารกิจตรงนี้ได้เนาะเนี่ย วิธีการที่เราเนี่ยจะทำภารกิจของ Event Spider-Man ได้นะฮะเราต้องไปใน ด่านของอันนี้เนาะ ด่านลีวิกแล้วก็ อีเลนกิลนะครับ เพราะว่า2ด่านเนี้ยมันจะสามารถสลับเป็นโหมด Spider-Man ได้นะอย่างเงี้ย เนี่ย สามารถสลับได้นะฮะ ก็พอเรากดเข้าไปเล่นแล้วเนี่ยมันก็จะมี หน้าภารกิจเราต้องไปเก็บกล่องนะฮะถึงจะได้ พอเราเก็บกล่องเสร็จแล้วของทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้นะฮะมีเครื่องยิงใยแล้วก็ระเบิดด้วยเนาะก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละฮะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมซื้อเสื้อใหม่ด้วยนะฮะเสื้อใหม่ผมนี่วางขายแล้วเนาะเป็นเสื้อ เรียกว่าเสื้อหลักของผมเนาะ ตอนนี้ก็มีเสื้อขายทั้งหมด3เสื้อแล้วเนาะใน Roblox นะอย่าลืมไปซื้อด้วยล่ะราคา5บาทเอง โอเคก็สำหรับวันนี้เราไปเป็นได้นะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะฮะ คามุย